วเออนี่ยังไงคะ
ตามนั้นเลยครับก็เลิกกันแล้วครับผมครับ
เรามีนอย
อะไรนะ
เรามีนอยไหมคะ
เออตอนเลิกแรกๆก็มีมีเศร้าเสียใจครับเพราะว่ามันก็คบกันมาเอ่อนานเหมือนกัน สี่ห้า ปีแน่นอนครับว่าก็ต้องมีคำว่าเสียใจอยู่แล้วครับ
ใครเป็นคนตัดสินใจบอกเลิกคะใครเป็นคน
สาเหตุมันเพราะอะไรคะ
ทั้งคู่ครับ ครับผมทั้งคู่เอ่อตัดสินใจร่วมกันนะฮะ
สาเหตุ
สาเหตุเกิดจากอะไรพี่พุฒ
เป็นเพราะอะไรคะ
สาเหตุหลายอย่างครับเอ่อมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันโตขึ้นด้วยแล้วความคิดมันมันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
ยังมีโอกาสปรับจูนอีกไหมคะ
แต่หลายคน
อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับครับผม
เราพยายามปรับจูนกันมานานแค่ไหน
แต่หลายคนมองว่า
จริงๆปรับจูนกันมาตลอดครับในในช่วงหลังๆฮะจนมันถึงวันหนึ่งที่ต่างคนต่างทำงานเยอะครับมันก็เลยมันก็เลยต้องถึงจุดหนึ่งที่ต้องต้องคุยกันว่าจะเอาไงดีครับครับผม
ก็ปัญหาหลักๆอยู่ที่เวลา
นะแล้วก็อยู่ที่เวลาด้วยอยู่ที่หลายอย่างด้วยครับ
แต่หลายคนมองว่าเขาบอกว่าเพราะเราดังขึ้นเราก็เลยต้องแบบทิ้งแฟนอะไร
ไม่เกี่ยวเลยครับคือจะดังหรือไม่ดังอะไรเงี้ยครับคือต่อให้ไม่ดัง มันก็มีคู่รักที่คบกันมาห้าหกปีเจ็ดปีหรือบางคนแต่งงานกันก็มีเลิกกันเหมือนกันครับจริงๆแล้วเรื่องความดังหรือไม่ดังไม่น่าเกี่ยวครับ
แต่เป็นข่าวแบบว่ามือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่มีเลยเรื่องมือที่สามครับครับผมฮะ
เป็นที่แบบว่า
เรารู้สึกไงบ้างออกมาพูดวันนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีกระแสออกมาตามมาแน่เรื่องนี้เรื่องที่เราดังแล้วก็
จริงๆแล้วเออคือ เลิกกันมาได้ประมาณสักสามเดือนแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยากพูดถึงว่าเราเลิกกันไปเพราะอะไรแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ใช่คนในวงการด้วยอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าถ้าเราพูดบางอย่างไปแล้วเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการที่เราไม่ได้ให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เราก็ไม่ได้คุยกันเลย
ตอนนี้
ไม่ค่อยได้คุยกันเลยครับเพราะว่าคือต่างคนก็ต่างทำงานด้วยแล้วเราก็ทำงานเยอะด้วยครับ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สภาพจิตใจตอนนี้ปกติดีครับครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสละลาได้ตลอดเวลาฮะมันได้ครับเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับครับผม
ดูเหมือนเรา
ไม่ได้เจอเลยฮะ
ดูเหมือนพี่พุฒไม่ค่อยแบบว่าเสียใจไม่ค่อย
เสียใจดิเสียใจเสียใจมันมันอาจจะเลยช่วงเสียใจมานานแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าได้สัมภาษณ์กันตอนนู้นสามเดือนอะไรเงี้ยเราอาจจะยืนร้องไห้ตรงนี้ก็ได้เอออะไรเงี้ยฮะ
พุฒคะแต่ว่ามันมีเพจเพจหนึ่งออกมาแฉว่ามันมีคู่จิ้นคู่ใหม่ที่เพิ่งจะจิ้นกันอ่ะแล้วจิ้นกันนอกจอจริงๆคนมองว่าเป็นเรากับพี่จุ๋ยเราคิดเห็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้เพจไหนยังไม่เห็นเลยอะพี่ น่าจะเป็นน่าจะเป็นเพจที่เขาเป็นแฟนคลับคู่จิ้นอะไรอย่างงี้มากกว่าที่ที่เขาจะเหมือนทำให้คู่ของเราสองคนเนี่ยมันมีกระแสต่อไปจนถึงเรื่องใหม่ตอนกลางปีที่พี่เจี๊ยบกำลังจะเปิดกล้องมากกว่า
แต่มันก็
แต่โดยส่วนตัวเรากับพี่จุ๋ยสนิทกันขนาดไหนครับ
เราจะ
จริงๆก็สนิทครับเพราะว่าคือทีมนักแสดงฝันเฟื่องเนี่ยมันเป็นกองที่มันสนิทกันมากคือไม่ใช่แค่ผมกับจุ๋ยผมกับแกงส้มตั้มกับจุ๋ยคือทุกคนมันสนิทกันหมดเพราะว่าเราก็จะมีกรุ๊ปไลน์ของฝันเฟื่องที่เวลาใครมีงานใครจัดวันเกิดหรือใครไปทำบุญที่ไหนก็จะมีการชวนกันตลอดอยู่แล้ว
แต่คนจับตามองมากขึ้นมันทำให้เราอึดอัดไหมคะเวลาที่ต้องร่วมงานกันนะคะ
ไม่อึดอัดเลยครับเพราะว่าเรา ก็ทำหน้าที่ของเราในการทำงานนะครับซึ่งมันก็อีกตั้งหลายเดือนมากฮะ กว่าจะได้เจอกันในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะเป็นเพราะเราก็โสดพี่จุ๋ยก็โสดนะเวลานั้นหรือเปล่า
โอ้ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะโสดไหมมันก็อีกนานนะหลายเดือนเลยอะไรเงี้ยฮะเราก็ไม่รู้ว่าระหว่างทางเราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เราคุยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันคุยแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะมีความสุขได้อะไรเงี้ยฮะมันไม่สามารถตอบได้ครับ
แล้วเราคุยกับพี่จุ๋ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
คุยเรื่องอะไรครับ
คุยแบบคุยกันทั่วไป
คุยกันทั่วไปไม่ค่อยได้คุยนะครับอย่างล่าสุดที่คุยคงเป็นเรื่องละครพี่เจี๊ยบว่าพี่เจี๊ยบเอ่อเล่าให้ฟังเรื่องพล็อตใหม่ว่ามันจะเป็นประมาณนี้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 อะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
พุฒกลัวว่าคนจะโยงว่าเรา
อะไรนะ พี่จุ๋ยใช่สเปคไหมผมไม่มีสเปคครับเพราะว่ามันถึงจุดหนึ่งที่ที่มันมันโตแล้วอะไรเงี้ยฮะเราก็วางสเปคไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่ที่ตัวเองหวังมันก็แบบมันก็เปล่าประโยชน์อะไรเงี้ยฮะเราก็ รอเจอคนที่เราคุยด้วยเราสบายใจเราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขดีกว่าครับ
พุฒกลัวว่าคนจะโยง
อะไรนะ
มาอะไรนะ
กลัวว่าคนจะโยงว่าเราเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่จุ๋ยกับพี่หนามไม่กลับไปคืนดีกันไหมอะคะ
โอ้ไม่เกี่ยวยาวผมไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวครับมันเป็นเรื่องของของเขาไม่เกี่ยวกับผมเลยฮะครับผมผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับครับผม
พี่จุ๋ยมีมาปรึกษาไหมตอนที่เลิกกับพี่หนามแรกๆพี่จุ๋ยมีมาปรึกษาเราไหมตอนที่เขาเลิกกับพี่หนามแรก
ไม่มีครับไม่มาปรึกษาเราทำไมล่ะฮะมันเป็นเรื่องของเขาสองคนเป็นความรักของเขาเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเราไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของกันและกันอะไรเงี้ยครับเขาก็ต้องตัดสินใจของเขาเอง
แล้วตัวเราล่ะมีมีปรึกษาพี่จุ๋ยไหมคะ
ไม่มีครับตัวเราก็ต้องปรึกษาตัวเราเองครับผมครับ
โอกาสลุ้นหรือว่าพัฒนากับพี่จุ๋ยมีไหม
โอ้ตอบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเวลาเจอกันมันหนักไปทางแบบ คุยเล่นหนักไปทางแกล้งกันหรือตีกันมากกว่าครับผม
อ่ะพี่พุฒตอนนี้ก็มีข่าวออกมาหลังจากที่โสดแล้วใช่ไหมคะ ก็มีข่าวมาว่าเราอ่ะคุยกับใครอีก
ใครอีกฮะ
เออคุยกับอีกคนนึง
มีสาวกัก
เติม
สา
ไว้
ว
ไม่มี มีที่ไหนล่ะ
มีสาวซุ่มคุยอยู่หลังจากที่โสด
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยครับคือเราเราไม่รู้ว่าเราจะไปคุยกับใครเราไม่ค่อยได้เจอใครเพราะว่าเราทำงานเราก็เจอแต่ทีมงานเจอแต่เอ่อนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ตอนนี้เปิดหรือยังพี่พุฒฟังรักคนใหม่เปิดใจหรือยังครับพร้อมหรือยัง
เปิดใจเราพร้อมหรือยัง
เปิดใจไหมครับ
พร้อมที่จะ
ไม่ได้ปิดฮะก็อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งมันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหรือเราไปเจอใครอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นนะตอนนั้นมากกว่าครับ
ไม่กลัวมองว่าแบบคนแบบพี่พุฒเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างงี้เนาะแบบว่า
ทุกวันนี้เขาก็มองผมเจ้าชู้แล้วครับ
เออหรือต้องมีพงมีภาพหลุดออกมาคู่สาวก่อนถึงแบบจะจะยอมว่าคนนี้แล้วอะไร
เอ อ ก็คนนั้นไหม
อะไรอะไรนะ
เออ
จะ
จะมีภาพหลุด
จะมีภาพหลุดอะไร
มีภาพหลุดอะไรอย่าง
ไหม
อย่างงี้คลิปหลุด
นี้
ภาพหลุด
อะไรหลุด
เออ
คลิปหลุดไลน์หลุด มาเลยฮะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยจริงๆครับทำแต่งานจริงๆครับ
อ่า อ่า
confirm confirm
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเนาะพี่พุฒแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นเนาะ
อะไรนะ ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิดกั้นฮะเราก็อิสระสำหรับความรักเหมือนเดิม
อืม
ครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
เอาเลยเอาตะโกน